สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้พอดีไปเจอคลิปวิดีโอเก่าที่เซฟไว้ในบัญชี Google นะคะ เป็นวิดีโอตอนสักนะคะ ตอนสักลายนี้สักแก้ลายนะคะ ที่จริงก็สัก สักก่อนหน้านั้นแล้วเมื่อปีเมื่อปีไหนเนาะเมื่อปีสองพัน สองพัน สองพันหกนะ คิดว่า ไม่ใช่สิ สองพันสอง จำได้ สองพันสอง ที่สักครั้งแรกนะคะ เป็นรูปโลมาแล้วก็สัญลักษณ์หยินหยางนะคะสักครั้งแรกเมื่อปี สองพันสอง แล้วทีนี้มาแก้ลายเมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบหก นะคะ แก้ลายใหม่มันก็ไม่ได้ดังใจนะคะ ลายมันไม่ชัดเจน ให้ช่างแก้ไขสักดอกกุหลาบทับกับ ทับกับโลมาแล้วก็หยินหยางค่ะ แต่ก็มันไม่สวยได้ดังใจนะคะวันนี้ไปนั่งแล้วก็ดูบัญชี Google เห็นวิดีโอในวันที่สักแก้ลายก็เลย เอามาลงไว้เป็นบันทึกความทรงจำในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยกลับบ้านเราข้างหน้าจะไปแก้ลายใหม่ค่ะ แก้ลายเส้นใหม่ให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ แล้วจะเป็นยังไงค่อยมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะรอยสักชอบรอยสักนะคะ แต่ไม่ชอบสักมากมายค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะ สอง สองข้างเนี่ยค่ะ เป็นแบบสักเล็กๆนะคะ สักตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยค่ะ ตัวหนังสือชอบนะคะ แล้วทางนี้ก็มีนะคะ สักแบบเล็กๆนะคะ ไม่สักให้รกมากนะคะ เนี่ยก็ไม่เยอะนะคะ ก็ครั้งหน้ากลับบ้านก็คงแก้ลายแค่นี้พอค่ะ แล้วอาจจะสักเพิ่มอีกนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจ ก็แค่นี้ค่ะวันนี้ เอารอยสักมาลงบันทึกไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นความทรงจำค่ะ เดี๋ยวมาพบมาพูดคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ มีเรื่องราวอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังหรือมาบันทึกไว้ในช่องวิดีโอของในวิดีโอในช่องของตัวเองก็จะทำเก็บไว้ค่ะ ในความทรงจำของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ